ถ้าใส่เกลือลงในน้ำที่มีไข่แช่อยู่จะเกิดอะไรขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ไอกับอาโปจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ก็คือ
วันนี้
ถ้าใส่เกลือลงในน้ำที่มีไข่แช่อยู่จะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอัยย์อาโป
ใส่น้ำกัน
ทายสิครับว่าถ้า ใส่เกลือลงไปแล้วคำตอบมี3ข้อครับ ข้อแรก ไข่ด้านแหลมลอยขึ้น ด้านแหลมคือด้านนี้ครับ
อ่าฮะ
ข้อ2ไข่ด้านป้านลอยขึ้น ก็คือด้านนี้ครับ
ด้าน ครับ และข้อที่3
ข้อ3ไข่จะลอยขึ้นมา แล้วก็จมลงไปอีก
เป็นแบบนี้นี่เอง ข้อ1คือไข่ด้านแหลมตั้งขึ้น
ขึ้นลอยขึ้น
ลอยขึ้น ข้อ2คือไข่ด้านป้านลอยขึ้นและข้อสุดท้ายคือ
ป้านลอยขึ้น คือลอยขึ้นแล้วก็จมไปใหม่
ขึ้น จมลงไปโอ้โหอโปว่าข้อไหน
ข้อ3
ลอยขึ้นแล้วจมลงไปใช่ไหมอ่ะอโปเลือกข้อ3นะ โอเค งั้นเดี๋ยวยังไงต่อลูก
เดี๋ยวมาทดลองกันเลยนะครับ
ได้ครับวิธีก็คือมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยตรงนี้
โอ้ มีน้ำ มี
โถใส่
โถใส่น้ำมีไข่
อ่ะฮะ
มีเกลือ
อ่ะฮะ
มีช้อนคน
อ่ะฮะ
มีช้อนโต๊ะ
ช้อนตวง
ช้อนตวง
ปริมาณ1ช้อนโต๊ะไหนหยิบขึ้นมา เป็นช้อนตวงปริมาณ1ช้อนโต๊ะใช่ไหม
ใช่
ขั้นตอนแรกทำยังไงครับ
ใส่น้ำ
โอ้โห
โอ้ยเกือบแตก ใส่ให้หมดเลย
ให้น้องใส่ไข่
ใส่ไข่ ช่วยกันใส่
เบาๆนะคะ ปึ๊บ
อย่าปล่อยนะวางไว้ มันน้ำมันน้อยเกินไปอะครับ เดี๋ยวไปเอามาเติมอีกนะครับ
น้ำแล้วนะคะ
น้ำมาแล้วครับ นี่
อ้าวเพิ่มเลย
ขอปล่อยมือหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ ไข่มันจมอยู่นะครับตอนนี้
ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองใส่เกลือแล้วดูซิว่าไข่จะเป็นยังไงนะ ข้อแรกคือด้านแหลมลอยขึ้นข้อ 2 คือด้าน
ข้อแรกคือด้านแหลม ลอยขึ้นข้อ 2คือด้านป้านลอยขึ้น ข้อ3คือลอยขึ้น แล้วก็จมลงมาไปใหม่ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่เท่านี้คือ1ช้อนโต๊ะ ใส่กันเลย อ่ะอโปคน ช้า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 โอ้ไข่หมุน มาพี่ขอคนบ้างสิอโป
หรือว่าน่าจะน้อยเกิน
เติมเกลือเพิ่มอีก1ช้อนโต๊ะนะครับ
ยาใส่ลงไปอีก
ใส่อีกใส่อีกเหรออ่ะลองใส่อีกสิ3ช้อนโต๊ะ
ยังกลัว
พอดีน้ำของเรามันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ต้องใส่เกลือเยอะๆด้วย
เอ๊ะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะ
คนต่อไปเรื่อยๆ
ให้เกลือผสมกับน้ำ
ให้เกลือผสมกับน้ำ ไข่มันก็เริ่มแตกต่างไปจากเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองใส่เกลือเพิ่มอีกนะครับก็จะลอย
เดี๋ยวแม่ก็ว่ามันก็เริ่มลอยขึ้นแล้วใช่ไหมแม่เหมือนเห็นแป๊บนึงนะ
ใช่ นิดนึงลอยขึ้นมานิด
อุ้ยลอยขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวลองใส่เข้าไปอีกนะครับ
เทให้หมดเลยไหมครับ
มันหาอาโปแล้วมันเหมือน
เทครับ นี
ไก่เลย
่
โอ้จริงๆด้วยมันลอยขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วเริ่มรู้แล้วนะว่าด้านไหนที่ลอยขึ้น
ใช่ เริ่มรู้แล้ว อ่ะโบคนสิ
เอาตัวเก็บปากหน่อยลูก <laughs> เพลินเพลิน เดี๋ยวน้ำยายไหลย้อย
โอ้ยขอจับไว้ก่อน น้ำลายไหลอยู่ เพื่อนๆก็ควรจะคนช้าๆนะครับ เดี๋ยวไข่มันจะแตกครับ นี่ไง อ่ะอาโปเอาช้อนไปสิ
โอ้
นี่ครับ
โห เดี๋ยวรอให้มันนิ่งๆก่อนดีกว่า
โอเค สรุปคำตอบที่ถามไปตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ ไข่ด้านป้านลอยขึ้นครับ เพราะว่า ในไข่ด้านป้านจะมีอากาศอยู่เยอะมาก ส่วนด้านแหลมครับ ไม่มีเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
นั่นก็คือข้อ
โอ้โห
2
ข้อ2
ข้อ2นะอ่ะ
สำหรับใครชอบคลิปนี้ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สนุกมากเลย แค่มีเกลือไข่แล้วก็น้ำ แค่นี้ก็ทดลองได้แล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม อัยย์อาโปสตอรี่ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
กดไลค์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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  สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตลกจัง